ประเทศชาติให้มีความก้าวไกล สิ่งที่ท่านอาจารย์ปรีดี พนมยงค์ได้สร้างไว้ พวกเรายังคงระลึกถึงและยังคงจดจำคำสอนของท่านทิ้งไว้เสมอ พวกเรา ถือว่าที่เป็นอนุชนรุ่นหลังเล็งเห็นความสำคัญของสิ่งเหล่านี้ จะจดจำและนำไปใช้เพื่อประโยชน์เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไป สุดท้ายนี้ ขอให้พวกเราที่อยู่ในที่นี้ทุกท่านได้ระลึกและจดจำสิ่งต่างๆของท่านอาจารย์ปรีดี พนมยงค์ว่าท่านจะอยู่ในใจของ ชาวธรรมศาสตร์และชาวไทยทุกคนไปชั่วนิรันดร์ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณรองนายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
สู่จุดหมายตรง มุ่งดำรงสู่ประชาธิปไตย เทิดไทยนี้ ในดวงใจหัวใจไทย รัก สามัคคี หัวใจ สมองสองแขนความดี เพื่อแผ่นดินที่นี้ทำรงสมน้ำไทย รู้ทุน รู้ธรรมรัง เสียสละเพื่อแผ่นดินไว้ชื่อลือไทยกล้าหาญแม้ทางมีอุปสรรคเพียงไหนไม่เคยท้อใจ ไม่เคยท้อเลย ยังมั่นคง ดังฟ้า เชิดฉาย ดวงตะวัน ไม่เคยเจอวันไหว ไม่เคยเจออ่อนล้าลง ออกไปสู่จุดหมายตรง มุ่งดำรงสู่ประชาธิปไตย เทิดไทยนี้ ในดวงใจหัวใจไทย รัก สามัคคี หัวใจ สมองสองแขนความดี เพื่อแผ่นดินที่นี้ทำรงสมน้ำไทย นี่คือคนดี คนดี เรื่องสมกันจริง
ขอขอบคุณบทเพลงไพเราะทั้ง 4 เพลงเลยนะคะ จากน้องๆชุมนุมขับร้องประสานเสียงแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุปรีดีฤทธิวงศ์ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์และอาจารย์ยานิสาอุ่นประสิทธิ์อาจารย์ประจำคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนรับหน้าที่พิธีกรลำดับถัดไปค่ะ
ในลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.ชาลีเจริญลาภนพรัตน์รองอธิการบดีฝ่ายการนักศึกษาและการเรียนรู้ กล่าวรายงานพิธีมอบโล่ปรีดีพนมยงค์แก่นักศึกษาดีเด่นประจำปี 2560 และรางวัลทุนการศึกษาทุนปานพนมยงค์ประจำปี 2560 ค่ะ
Your Excellencies, ladies and gentlemen, I would like to invite Associate Professor Dr. Charlie Charoenopparat, the Vice Rector for International Affairs and Learning, to present the report on the Pridi Phanomyong Award to the Outstanding 2017, and as well the scholarship Pan Phanomyong. Please welcome Associate Professor Dr. Charlie.
ค่ะและขอเชิญศาสตราจารย์ดร.สมคิดเลิศไพฑูรย์เป็นผู้มอบโล่ให้แก่นักศึกษาด้วยค่ะ
May I invite Director of Thammasat University, Professor Dr. Somkid Lertpaithoon, to offer a
กราบเรียนทายาทท่านผู้หญิงคุณสุขพนมยงค์ท่านอธิการบดีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ตามที่คณะกรรมการจัดงานวันปรีดีได้มีดำริให้มีการมอบรางวัลโล่ปรีดีพนมยงค์ให้แก่นักศึกษาดีเด่น ผู้ซึ่งมีแนวทางในการดำเนินชีวิตตามรอยท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ จากการสัมภาษณ์ ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อจากนิสิตและนักศึกษาทุกคณะจำนวน 22 คณะ คณะกรรมการได้มีมติตัดสินให้ผู้ได้รับรางวัลในปีนี้ได้แก่นายพัฒนิน วิเศษรำนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ชั้นปีที่ 3 กราบเรียนเชิญท่านอธิการบดีขึ้นมอบรางวัลครับ
Mr. Patanin Visetram, the student on the third year of Faculty of Law, will be the honor to receiving this outstanding Pridi Phanomyong Award.
ตรงนี้ค่ะ
กราบขอบคุณท่านอธิการครับ และตามที่ท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์และทายาทได้มี กุศลเจตนามอบเงินจำนวนทั้งสิ้น 288,128 บาทให้แก่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อจัดตั้งเป็นกองทุนปานพนมยงค์โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญให้เก็บดอกผลจัดสรรเป็นรางวัลในการประกวดบทความให้กับนักศึกษาทุกชั้นปีนั้นสำหรับในปีการศึกษา 2559 สถาบันปรีดีพนมยงค์ได้กำหนดหัวข้อในการประกวดบทเรียงความในหัวข้อหลักการปรองดองการยอมรับความแตกต่างและการสร้างสังคมร่วมกัน ซึ่งคณะกรรมการประกวดบทความได้พิจารณาบทเรียงความที่ส่งเข้าประกวดทั้งสิ้นจำนวน 10 บทความปรากฏว่ามีผู้สมควรได้รับรางวัลที่ 2 จำนวน 2 รางวัลรางวัลที่ 3 จำนวน 1 รางวัลและรางวัลชมเชยจำนวน 1 รางวัล บัดนี้ เป็นเวลาอันสมควรแล้วผมจึงขอกราบเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.รุตพนมยงค์เพื่อมอบรางวัลให้แก่นักศึกษาที่ส่งบทความเข้าประกวดตามลำดับต่อไปนี้กราบเรียนเชิญครับ รางวัลชมเชยรางวัลละ 2,000 บาทจำนวน 1 รางวัล ได้แก่นางสาวสุนทรีปานทองคณะรัฐศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ครับ รางวัลที่ 3 รางวัลละ 4,000 บาทจำนวน 1 รางวัลได้แก่นายนนทชัยเหมรัตนพิทักษ์คณะนิติศาสตร์ชั้นปีที่ 2 ครับ รางวัลที่ 2 รางวัลละ 7,000 บาทจำนวน 2 รางวัลได้แก่ 1. นายคงศักดิ์ คงธรรมพร คณะศิลปศาสตร์ชั้นปีที่ 2และ 2. นายพัฒภูมิ ชุมสวัสดิ์คณะศิลปศาสตร์ชั้นปีที่ 2 ครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะและในลำดับถัดไปนะคะ ทางวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ได้มอบเงินทุนสนับสนุนมูลนิธิปรีดีพนมยงค์เป็นเงินจำนวน 1,200,000 บาทค่ะ
On this occasion as well, Pridi Phanomyong International College also would like to present a donation to the Pridi Phanomyong Foundation in the amount of 1.2 million baht.
ค่ะและขอเรียนเชิญท่านคณบดีและผู้บริหารวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์เป็นผู้มอบเงินสนับสนุนและขอเรียนเชิญคุณดุษฎีพนมยงค์เป็นผู้รับมอบค่ะ
May I invite the rector, the dean, and the professor from Pridi Phanomyong International College to present the donation. And I also would like to invite Kun Dusadi Phanomyong to receive this donation.
ตรงนี้นะคะ และช่วงนี้จะเป็นพิธีวางพานพุ่มเพื่อสักการะอนุสาวรีย์ศาสตรา